สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่อง พระเยซูทรงเป็นพระผู้สร้าง จากพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อ15ถึงข้อที่18
พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 15 ถึง 18 พระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้า ผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง เพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้น ทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตา และซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์ หรือเป็นเทพอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครอง หรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกาย คือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐม เป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง
ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราจะพูดเสมอว่าพระเยซูคือเป็นของขวัญที่ดีเลิศ นั้นอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าพระเยซูเป็นของขวัญที่ดีเลิศ เราก็อาจจะพูดไม่ค่อยมากนักโดยภาพรวมๆทั่วไป อาจจะพูดถึงเรื่องของความรักของพระเยซูอะไรต่างๆนี้นั่นก็ใช่นะครับแต่ที่พระเยซูเป็นของขวัญอันดีเลิศนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกของพระเยซูซึ่งเรื่องของความรักของพระเยซูอย่างเดียว แต่เราพูดถึงเรื่องของความเป็นพระเจ้าของพระเยซูด้วย นะฮะ เวลาพูดถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเนี่ยถามว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าใน ภาพไหนก็คือเป็นพระผู้สร้าง ของขวัญอันดีเลิศของเราคือพระเยซูเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง ในคัมภีร์ที่อ่านมาจะพูดถึงว่าพระเยซูเป็นอะไร ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้า นะครับ <coughs> แล้วก็เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งต่าง ทั้งที่เห็นด้วยตาและสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตา นะครับสร้างสิ่งต่างมากมายก่ายกองในโลกนี้ตามที่ได้อ่านไปนะครับแล้วก็พระองค์ทรงไปเป็นบุตรหัวปี นะฮะเป็นบุตรหัวปีเป็นผู้แรกที่เป็นจากความตาย นะครับและพระองค์เป็นอะไรเป็นศีรษะเป็นปฐมเป็นผู้แรกจากความตายและทรงเป็นเอกเป็นใหญ่ในสรรพสิ่งปวงและก็เป็นศีรษะของพระกายก็คือคริสตจักรหรือเรียกว่าพระกายของพระคริสต์ นะครับในฐานะที่พระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้สร้างจึงเป็นของขวัญที่ดีสุดสำหรับมนุษย์ในโลกนี้ถ้าเรามีพระเยซูเรามีพระเจ้าผู้สร้างอยู่กับเรา คำถามว่าพระเจ้าผู้สร้างเนี่ย นะพระองค์ทรงสร้างอะไรบ้างดังที่ได้กล่าวไปแล้ว สร้างทุกสิ่งในโลกนี้ นะฮะย้อนคำว่าทั้งสิ่งที่เห็นด้วยตา และสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เล็กที่สุดเรามองไม่เห็นและกำลังหมายถึง สภาวะวิญญาณด้วย ที่เรามองไม่เห็น นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญนั้นทุกสิ่งในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับเพราะถ้าเราย้อนไปดูพระคัมภีร์ปฐมกาล นะครับจะพูดว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่ง <coughs> นะฮะเพื่อมนุษย์ ตั้งแต่ให้ความสว่างมาเลย แยกน้ำแยกแผ่นดินให้ นะให้มีสัตว์ให้มีพืชให้มีต้นไม้สารพัดต่างๆนี้ ทั้งหมดต่างๆนี้ล้วนสร้างให้กับมนุษย์ นะฮะก่อนที่พระองค์จะสร้างมนุษย์ขึ้นมา และต่อมาพระองค์ก็สร้างใครสร้างมนุษย์ และพระองค์สร้างมนุษย์ก็พิเศษกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างทั้งปวง สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอื่นๆนั้นพระองค์ใช้คำตรัสมันก็เกิดขึ้น แต่พอมาถึงมนุษย์ ซึ่งพิเศษว่าพระเจ้าได้ปั้นด้วยดิน ด้วยผงคลีดิน เมื่อปั้นเป็นรูปร่างเสร็จแล้วพระองค์ก็ระบายวิญญาณของพระองค์ เข้าไปในร่างกายนั้น นะฮะเรียกว่าเข้าไปทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีชีวิต นั้นชีวิตของมนุษย์จึงมีความแตกต่างกับชีวิตของสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างโดยทั่วไป สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทั่วไปแม้ให้มีชีวิตแต่มีชีวิตบนพื้นฐานเรียกว่าสัญชาตญาณ แต่มนุษย์นั้นที่พระองค์ให้มีชีวิตแต่ได้ถ่ายทอดวิญญาณพระองค์เข้าไปนั้นมนุษย์จะมีลักษณะเหมือนพระเจ้า นะฮะเช่นมีความรักนะฮะมีความยุติธรรม นะฮะมีความชอบธรรม นะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญรักสันตินะฮะสร้างสันติภาพอะไรต่างๆพวกนี้เป็นลักษณะนิสัยของพระเจ้า นะฮะและมีนิสัยในการชอบสร้างด้วย <coughs> มนุษย์จะมีนิสัยในการ create ใช่ไหมเราเรียกว่าการ create ขึ้นมาการสร้างสิ่งใหม่ต่างๆมนุษย์จะมีสภาพพวกนี้แต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อมนุษย์ทำบาป ความพิเศษเนี่ยมันเสื่อมลง นะมันเสื่อมลงทำให้รักก็รักแบบไม่เต็มรูปแบบคือรักได้เฉพาะคนที่น่ารักคนที่ไม่น่ารักรักไม่ได้ไม่สามารถรักศัตรูได้ทำนองนี้นั่นคือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับพระองค์ก็สร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาตามอย่างของพระองค์มีลักษณะเหมือนพระเจ้าแต่มนุษย์ทำบาปนะฮะก็เสื่อมไป และพระคริสต์มาสนี้พระองค์ต้องการมากู้สภาพ ชีวิตมนุษย์ให้กลับมาสู่ความสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมโดยการมาไถ่บาปให้นะครับและก็พระองค์ทรงสร้างอะไรสร้างคริสตจักรเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ ในการกอบกู้มนุษย์ขึ้นมาใหม่เนี่ยพระองค์ทำแบบไหนคือสร้างคริสตจักรขึ้นมาคริสตจักรเป็นแหล่งรวมของคนที่กลับใจใหม่ และเป็นแหล่งที่จะมองเห็นว่าชีวิตในพระเจ้าเป็นแบบไหน การพัฒนาชีวิตในพระเจ้าเป็นอย่างไรนั้นพระคัมภีร์ยังบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า เป็นประโยชน์ในการสอนนะการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนพระเจ้าจะพรักพร้อมแปลว่าเป็นเหมือนพระเจ้า นั้นคริสตจักรจะเป็นตัวแทนพระเจ้าในโลกนี้ในการรับคนบาปที่กลับใจแล้วก็พัฒนาชีวิตเราเติบโตในพระคริสต์ให้ชีวิตเป็นเหมือนพระคริสต์นั้นพระเยซูสั่งเราเสมอว่าให้เรารักคนอื่นเหมือนเรารักตนเองให้เรารักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้ารักเราอันนี้คือสิ่งสำคัญที่มองเห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าพระผู้สร้างจึงเป็นของขวัญอันดีเลิศประเสริฐสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระเจ้าทรงนำข้าหลายในการจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นของขวัญดีเลิศคือพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าชีวิตของท่านมีความหมายต่อท่านอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เมื่อพระคริสต์ทรงเป็นพระผู้สร้าง ดังนั้นถ้าปราศจากพระคริสต์ ชีวิตของเราก็ไร้ความหมาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ